ตอนนี้กำลังหัดขับในหออยู่นะคะ <laughs> รถสวยมากเห็นไหม สภาพใหม่เอี่ยมเลย ไหนนายถนัดดูดิ ขับกี่รอบแล้วเนี่ย
มันหมดไป8 บาทแล้ว
<laughs> ขับดีไหม เย็นแล้วสิท่า แอร์หนาวเลยดิ โอ้ถอยไป ซื้อรถกับคุณชาย Amphawa นะคะ รถอยู่ในสภาพดีมาก กำลังทดลอง ขับอยู่ว่าดีแค่ไหน รู้สึกว่าโอเค เดินหน้ามาเลยพ่อ โอ้สภาพใหม่เอี่ยมเลย
สวัสดีครับ อยากจะให้ดูรถที่ ฝากผู้ชาย Amphawa ประมูลให้ครับ ได้รถจริงนะครับ เขาเป็น คน จริงจัง แล้วก็ จริงใจนะครับไม่ใช่ แก๊งมิจฉาชีพ ได้รถจริง รถสภาพ ดีมากๆ ได้รถจริงนะครับฝากผู้ชาย Amphawa ประมูลให้